แบตของ MASARU นะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นแบต บี แอล Series แบบนี้นะครับเขาจะเขียน บี แอล แบบนี้นะ มันก็ย่อมาจาก brushless นั่นแหละ แต่เขาตั้งชื่อเป็น บี แอล Series นะครับ เพื่อให้แยกจากแบตปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ขาของเขาเป็น Makita แบบนี้นะครับ เนื้องานเนี่ยต่างจากของปีที่แล้วแบบชัดเจน เนื้องานดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็เขาจะมีนี่เห็นไหมเขียนปั๊มเข้าไปเลยว่า MASARU นะครับ นี่มีเลข serial ให้พร้อมอ่ะ มาเรามาดูแบตข้างในกันดีกว่าว่าหน้าตามันเป็นยังไง มาดูกันพร้อมๆกันนะครับ นี่สวยๆอย่างนี้เลยโอ้ลายปริ้นสวยนะ ผมไม่ได้มีความรู้เรื่องแผงวงจรอะไรนะครับ แต่ดูเนี่ยคือมันก็เห็นว่าต่างจากไอ้ตัวแบบถูกๆนะ อย่างชัดเจนเนาะ เดี๋ยวผมขอยกขึ้นมาดูมันยกได้ไหมอะ ยกได้ปะเฮ้ยยกได้ยกได้ <laughs> เป็นกี่ก้อนวะ หนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นสิบเซลล์สิบก้อนนะครับ แล้วก็มีระบุชัดเจนนะครับ เป็น หนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอม สามจุดเจ็ด โวลต์ สิบ ก้อนนะ สวยๆอย่างนี้เลย โอ้งาน งานปี สองพันยี่สิบห้า MASARU มาดีจริงๆนะครับ ผมเห็นเลยว่าเขาตั้งใจพัฒนามากๆเลยนะ อ๋อโอเคก็ มาดูแบตแบบนี้กัน